ยิ่งก้าวสู่สังคมบริโภคนิยมและความเจริญทางวัตถุมากขึ้นเท่าไหร่ สิ่งที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลังการบริโภคคือขยะ ของเหลือทิ้งจำนวนมหาศาลในแต่ละวัน ขยะล้นโลกกำลังเป็นปัญหาใหญ่ที่คุกคามสิ่งแวดล้อม คุกคามโลกของเราอยู่ทุกวันนี้ ที่โรงแยกขยะเลียนผิง หนึ่งในโรงแยกขยะ 5,000 แห่งของมูลนิธิพุทธฉือจี้ มีอาสาสมัครจำนวนมากมาทำงานคัดแยกขยะเพื่อนำกลับไปรีไซเคิลใหม่ ทันทีที่คุณยายขันสกรูตัวเล็กๆออก ตลับเทปเก่าก็กลายเป็นเศษพลาสติกพร้อมขาย เช่นเดียวกับสกรูและส่วนประกอบอื่นๆ ตรงมุมเครื่องใช้ไฟฟ้า หวังชี่เหวยกำลังแยกชิ้นส่วนเครื่องดักยุงเก่าอย่างใจเย็น ชิ้นส่วนชิ้นเล็กชิ้นน้อยจะค่อยๆถูกถอดออกมาทีละชิ้น แตกแยกย่อยไปเป็นพลาสติก โลหะ วัสดุประเภทต่างๆแม้กระดาษแผ่นเดียวกันก็ยังถูกแยกออกเป็นส่วนที่เป็นกระดาษขาวและกระดาษเปื้อนหมึกพิมพ์อย่างชัดเจน ขยะทุกประเภทจะผ่านการคัดแยกอย่างละเอียดพิถีพิถันจากเหล่าอาสาสมัครที่ล้วนมาทำงานด้วยใจ
天天来，礼拜天没来。
礼拜一到礼拜五没有事嘛，尽一点自己的一些力量啊，就是这样子而已。
นี่จึงไม่ใช่การคัดแยกขยะธรรมดา แต่เป็นการฝึกฝนขัดเกลาตนเองไปพร้อมๆกัน ยิ่งขั้นตอนการแยกละเอียดมากเท่าใด จิตใจคนทำก็จะได้รับการขัดเกลาให้ประณีตผ่านทุกขั้นตอนด้วยตัวตนที่ถ่อมลง อดทนและเสียสละมากขึ้นเท่านั้น และเพราะรู้ว่ายิ่งลงแรงไปมากเท่าใด ก็ยิ่งมีรายได้นำไปช่วยเหลือผู้คนช่วยโลกได้มากขึ้นที่นี่จึงเป็นสถานธรรมที่บ่มเพาะความดี ความงามให้เกิดขึ้นในใจคน วันนี้พลังจิตอาสาขยายวงกว้างไปทั่วประเทศ แรงกายแรงใจจากอาสาสมัครนับหมื่นๆคน หมุนเคลื่อนเปลี่ยนสังคม รายได้มหาศาลที่ได้จากการขายขยะ ถูกหมุนกลับไปช่วยเหลือคนจนคนทุกข์ยาก ขับเคลื่อนสถานีโทรทัศน์ต้าอ้าย เพื่อนำความรักอันยิ่งใหญ่นำคุณธรรมกลับคืนสู่สังคม
累，你说生理上来讲，那肯定是累，但是心理上他绝对是不会累的，很开心，大概就这样子。
对，心情好棒，很高兴，
คือการทำบุญกอบกู้โลกที่เริ่มจากสองมือและหัวใจบริสุทธิ์ของคนเล็กๆแต่ละคน ขัดเกลาตนเองจนหมดจดงดงาม ดำรงอยู่อย่างยังประโยชน์ ท่ามกลางกองขยะ